คือคณะทำงานมันมีหลายชุดนะฮะชุดที่ผมแต่งตั้งคณะชุดใหญ่ก็มี ชุดที่เป็นสายสืบของผมก็มี อันนั้น วันนี้หากไปตรวจที่ไหนนะเจอจำนวนมากก็ไม่ต้องสงสัยนะครับเป็นชุดทำงานของผมนะครับ ที่ผมกับท่านปลัดกระทรวงเกษตรท่านปลัดประยูรทำกัน ก็เดี๋ยวบ่ายนี้ว่าจะไปตรวจแล้วจะเป็นอย่างที่เราสงสัยไหมนะครับ
อยู่ในพื้นที่กรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดฮะ
โซนไหนคะ
โซนตะวันออก
ที่ว่าใหญ่ๆขนาดไหนครับ
ใหญ่กว่าของเดิม ที่ยึดมา160ประตู
อ๋อ
ก็เดี๋ยวเราตรวจสอบก่อนว่าเป็นอย่างนั้นไหมครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งมันจะตอบโจทย์ว่าทำไมราคาหมูบ้านเราราคาเนื้อสัตว์บ้านเรามันถึงตกต่ำเราไปมองว่าเรานำเข้าสัตว์ที่มันยังเดินได้อยู่ นะครับอย่างถูกกฎหมาย มันทำให้ราคา พืชผลทางการเกษตรประเภทปศุสัตว์ของกรมปศุสัตว์ตกต่ำซึ่งโจทย์นี้เป็นโจทย์ที่ผมตั้งข้อสมมติฐานว่า เอ๊ะทำไม เนื้อสุกรบ้านเรามันราคาตกต่ำเนื้อโคบ้านเราตกต่ำเนื้อ กระบือตกต่ำอย่างเมื่อวานสื่อเรามีเนื้อกระบือจากนำเข้าจากประเทศอินเดียเข้ามานะครับเราก็ยึดได้ที่ปทุม คือเรายึดได้ทุกวันนะนำเสนอบ้างไม่นำเสนอบ้างเพราะการนำเสนอข่าว มากเกินไปมันทำให้ผู้กระทำความผิดพยายามที่จะ ขนสินค้าตัวเองออกไปนอกพื้นที่เราก็ปิดข่าวบ้าง